ทางร้านนะคะ มารีวิวตัวสว่านแบตนะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบรุ่น 36 โวลต์นะคะ ตัวนี้จะเป็นชุดใหญ่เลยนะคะ ของแถมคือจะเยอะกว่าชุดธรรมดานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะ ค่ะ จะมีคีม มีค้อน มีตลับเมตร มีบุ๊กให้นะคะ ตัวนี้นะคะ ซื้อไปนี่คือพร้อมใช้เลยนะ ควรมีติดบ้านไว้นะคะ เวลายามฉุกเฉินแล้วก็เอามาใช้ได้เลยชุดใหญ่เลย แล้วก็ทางร้านนะคะ จัดโปรโมชั่นนะคะ ตัวสว่านแบตชุดใหญ่ตัวนี้นะคะ อยู่ 1,390 บาท แต่เราซื้อแค่ตัวนี้นะคะ เพิ่มแค่100 บาทเท่านั้นนะคะ จะมีชุดบล็อกไอว่านะคะ2หุ่นถึง3หุ่นนะคะ 40 ชิ้นเลยนะคะ สามารถใช้ในยามฉุกเฉินได้เหมือนกัน ก็คือพกติดบ้านไว้ก็ดีเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีดอกเจาะปูนด้วยนะคะ อยู่ 8 ดอกเลยนะคะ เอาไว้ใช้กับสว่านนะคะ ไว้เจาะปูนได้เลย โอเค เดี๋ยวเรามารีวิวตัวสว่านกันนะคะ ตัวนี้แรงมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราลอง test เสียงดู ตัวนี้นะคะอยู่500ถึง 1,450 รอบต่อนาทีนะคะ เทคโนโลยี by Japan นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ วิธีการใส่นะคะ นี่จับดอกนะคะ นี่คือแรงมากนะคะ ลองจับแล้วหมุนดูค่ะ จะแรงมากนะคะ คือจะจับแทบไม่อยู่นะคะ คือมันแรงลองจับ โอเคเดี๋ยวร้อนมากเลยนะคะ โอเคเดี๋ยวเราลองเจาะปูนให้ดูนะคะ อันนี้ปูนอย่างแข็งนะคะ ที่สมัยก่อนพวกอิฐมวลแดงเลยนะคะ เจาะเข้าเลยนะคะ โอเค ประมาณนี้เนาะโอเค สนใจสั่งซื้อนะคะ ก็แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรได้นะคะ สว่านแบตชุดใหญ่ 1,390 บาทนะคะ แต่เพิ่ม 100 บาทนะคะ ได้ชุดบล็อกแล้วก็ดอกเจาะปูน 8 ดอกนะคะ ขอบคุณค่ะ สนใจสั่งซื้อก็แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรได้ค่ะ สวัสดีค่ะ